ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมสวิสวัลเลย์ฮิปรีสอร์ทแล้วนะคะ
ได้ยินเสียงแกะร้องอยู่แม่แม่อยู่ตรงขวามือ
เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกัน
บรรยากาศครับ เข้ามาก็นี่เลย แม่ Sheep Farm แล้วก็ข้างหน้านี่ ซึ่งเป็นบ้านหิน สไตล์ยุโรป แล้วก็มีกังหัน นี่เลย ได้ถ่ายรูปกันเต็มที่
นี่ตอนนี้เราก็เช็คอินแล้วนะคะ เรามากิน welcome drink เป็นน้ำองุ่นกัน ชื่นใจไหม แสดงว่าอร่อย ห้องพักของเรานี่ค่ะ โด
โรเซตโต
เซโต
หมายเลข15
ถอดรองเท้านะคะ
ไปดูซิมีอะไรบ้าง
มีอันนี้ด้วย
ระวัง
ไหน ว้าว
หน้าห้องครัวนั่นเอง
ห้องครัว เข้ามาเราก็เจอห้องครัวนะคะ
อุ้ยทุกคน มีขนมด้วย
อันนี้ต้องระวังเด็กทำแตก
นี่มีขนมด้วยค่ะ มีอันนี้ตู้เย็นด้วย
อ๋อมีตู้เย็นด้วย
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูโซนข้างนอกนะคะ
นะ เราไปดู
ตามมาเลยค่ะมือด้วย
ใช่ ว้าว
และอันนี้ก็เป็น
ลูกค้าครับ
เตียงนอนทุกคนมาดูเตียงนอน
ด้านในนี้จะมีมินิบาร์แถมไว้ให้
วิว ว้าว
วิวสวยมากเลยค่ะ
เห็น หงส์ดำด้วยค่ะ
แล้วนี่ค่ะด้านนี้นะคะ
โอ้วิวสวยมาก
แล้วด้านนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนอนค่ะ
ว้า วเตียงนอน
มีลูกแกะอยู่ด้วยนะคะ
สุดน่ารั ก นี่
อันนี้ด้วยแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
นี่นะคะ
น้ำเปล่าก็ด้านข้างเตียงนอนก็จะมีไว้ให้นะครับอันนี้จะดื่ม น้ำ
นี่
ม
เอาน้ำอยู่นี่
ี ชุด คลุมอาบนำ
อ๋อทุกคน้มาดูห้องนี้สิคะ
เรามาดูห้องนี้กันว่าห้องนี้เป็นอะไร
แต่
ว้า
แล้ว
ว
วิวนะคะ
อ่าง
แช่ไปดูหงดำไป
แช่วิวแล้วก็ ดูวิวได้ด้วย
มามีอันนี้ด้วยก็มีห้องอาบ
อ่างน้ำ
แล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วยค่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะมามีอันนี้ด้วยนี่เลยค่ะห้องอาบน้ำห้อง
ห้ อาบน้ำ
มองเห็นอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ มามีอันนี้ มีอันนี้
ห้องน้ำก็ สะอาดสะอ้านกว้างใหญ่ค่ะ
เอ้ยตรงนี้นอนสบายมากเลยค่ะทุกคน
เด็กๆตื่นเต้น นี่คือวิวพรุ่งนี้เช้าที่เราจะได้เห็น วิวหงส์ดำ ห้องวิวหงส์ดำ
ใช่ เห็นไหม หงส์ดำกำลังว่ายน้ำ
ก็ไม่ได้สวยงามมากหรอก
นี่ค่ะเรากำลังจะพาขึ้นไปดูบนชั้น 2ชั้น2ก็ จะมีโต๊ะอาหารให้นั่ง ไว้ดูชมวิวแล้วก็อันนี้เหมือนเป็นนี่เนาะ
มีเปลให้
เป็นเป
ตอนกลางคืนน่าจะแบบได้บรรยากาศอะไร
ทุกคน ปลามีปลาด้วย
ใช่ครับมีปลาด้วย
เด็กๆชอบกันใหญ่เลยค่ะ
ตรงนี้ก็นอนได้นะจ๊ะ
ส่วนนี้เป็นในส่วนของ ให้อาหารแกะแล้วก็ขี่ม้า
วันฝนนะ แต่ อุ้ยไม่เหลือเต็มเลย
น่ารักเต็มเลย
แทะไม้แล้ว
แม
แกะ
่
แทะไม้แล้ว
นี่นะ
นี่ เจอลูกแกะน่ารักมากอันนี้น่าจะเป็นแม่ของมัน อันนี้เป็นแกะในโรงแรมนะคะ นี่
เขารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะพอเปิดไอ้นี่ปุ๊บนะ วิ่งมาเลย อาดายิง
เขากินต้นอะไรอะคะ
นี่ต้นอะไรครับ
เดี๋ยวไม่ถึง เลยเอาไป
แล้วได้อยู่บนนี้นะคะ
ดูมันสิ
โดนชน
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยถึงก็ต่อตัวกันเลยโอ้ อาดาถือไหม
โอ้ย
อาดาถือ อาดาถือ
ลูกแกะก็หาแม่ไป
อุ้ย
ขอจับหน่อยตัวเล็ก
โอ้โหมันชอบมากเลยแปลว่ามันต้องชอบมาก โถมกัน ดาชอบ ดาขำเลย
ว่าอะไรไปกินอะไรเนี่ย
มันขึ้นไปเลียต้นไม้
เรียอะไรอ่ะลูก อร่อยเหรอเรียอะไรลูก ดูซิมันกินอะไร ไก่
Backyard Chicken แม่ไก่อารมณ์ดี เพราะว่าอะไรรู้ไหม เปิดเพลงคันที่ให้ไก่ฟัง
เข้าไม่ได้ค่ะเข้าไม่ได้มัน ตอนนี้มันจะไม่อารมณ์ดีแล้ว
<laughs>
มาโอ้มาอุ้ม
เปิดเพลงให้ไก่ฟัง
ไก่
กันใหญ่เลย
อันนี้เห็นนะคะแม่ไก่
ได้อยู่กับป๊าก่อนเดี๋ยวไปรอบต่อไป
จับสองมือไว้
น้องเดินแบบสั่นมากเลยอะ
อย่างน้องคนเล็กเนี่ยขี่กับผมได้อย่างงี้ใช่ไหม
ไปแล้ว อยากกรีดกราดค่ะเดี๋ยวมาตกใจ
เดี๋ยวไปกับป๊า ว่าตอนที่ ดาไปอยู่ตอนที่รอบ
เป็นไงแล้วเรียนสนุกป่ะ
ตัวมันคือแบบ สั่นแรงมากเลยอะป๊า อะม้า
ลดาสนุกเปล่าชอบไหม
ทางลงนี้ก็สนุกดีนะ
ลดาไปขี่ม้ามา <laughs> ส่วนลลินก็วิ่งเล่นกับแกะนะคะ
เรามาดูเขาไล่ต้อนแกะไป ไปแล้วทะลุรูนี้ไป
กลับเข้า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรฟาร์มเหรอ
เข้าไปในคอกไป ไปละ
ต้องขึ้นไปละดา
ต้องขึ้นไป
บ๊ายบายแกะแล้วแกะเข้ามาแล้ว
บายบาย
แกะเข้านอน
แกะเข้าบ้าน
สรุปก็เจอแม่มันจนได้เนาะ
นั่นมันก็เรียกกันวอกแล้วมันก็วิ่งตามไปเห็นไหมนะ
อ๋อเหรออ๋อ
ส่วนใหญ่มันก็จะประกบประกบไปเป็นคู่นะ
มันขวิดขวิดเราบอกว่าทำไมมันขวิดบอกว่ามันจะหลุมันจะกลับแล้ว
ไล่
เออไล่ไงไล่ว่าเออตอนจะกลับแล้วอย่างงี้
ให้กลับ วันนี้ได้ส่งแกะถึงในนู่นเลย
มา
เข้าที่มันเลย
จ๋า
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ อืม โอ้
หมด
หมดอย่างรวดเร็ว ให้อาหารปลากันไป
อุ้ย ตรงนี้ได้
นี่เด็กๆทานข้าวเสร็จก็มาเล่นม้าหมุนนะคะ เครื่องแรงมาก
หมาตาลาย
<laughs> ป้าลองปล่อยเลย นาดาอย่าปล่อยนะคะ มีไฟวิบวิบวับด้วย
นี่กิจกรรมที่หน้าห้องพักของเราเลยนะ สนามเด็กเล่น เจ๊ก็จะแบบพิเรนเต็มที่แหละตามสไตล์เขา ดาสไลด์เลยเปล่า สไลด์เลยก็ได้นะ มุดไป มุดไป มาครับ ฟืบ <laughs> หนืดตูด
มันน่าจะฝืดนะคะทุกคน
หนืดตูด นี่ห้องพักของเรา หมายเลข15เดินลงมาก็ สนามให้เด็กเลย
อันนี้มันเป็นที่ห้อยอยู่แล้วป๊า
นั่นเหรอ
ดีแล้วจะได้สูง
โหนวันเดียวจะสูงไหม
ดามานั่งชิงช้าไหม ตื่นเช้ามาพร้อมกับอากาศที่สดใส ตอนนี้เรามาทานข้าวเช้ากันที่
โอลิว่าวิว
โอ ก็คือร้านอาหาร ที่เรามาทานกันเมื่อวานนะคะ
ห้อง 15 อันนี้
ผัดผัก
ผัดผักรวมมิตรกับข้าวผัด
ไก่ ข้าวผัดไก่
ไก่
อันนี้ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่
อะไรเอ่ย
หมูผัดพริก
โอ้ น่ากินมาก โอ้ยอันนี้ของโปรดละลิน
น่องไก่ทอด
โอ้ย
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
โอ้ยของโปรดละลินเลย
โอ้
ไส้กรอกแฮม
โอ้โห ของโปรดละล
เบคอิน
น อันนี้ก็เป็นข้าวต้มค่ะ ข้าวต้ม
อันนี้โอ้มาม่าชอบ
ต้มจืดฟัก <laughs> นี่ของโปรดมาม่า โอเค มีด้านนู้นอีกค่ะ
อันนี้เป็นพวกสลัด
อันนี้จะเป็นสลัดบาร์ค่ะ มีผลไม้ด้วย อุ้ยมีเงาะ
นี่
แล้วก็ฝรั่ง
ตรงนี้ด้วยนะคะ
คอนเฟลก
มีอันนี้แตงโมแล้วก็มีน้ำผลไม้นะนมนะค่ะแล้วก็มีพวกที่สั่งกาแฟ
โอ้แตงโม กาแฟ
บรรยากาศ สวยมากไฟสวยมาก มีบาร์ก๋วยเตี๋ยวค่ะ โอเค
เด็กๆเริ่มทานกันแล้วนี่สปาเกตตี้คาโบนาร่า ไก่ทอด
แล้วก็มีไส้กรอกแต่ว่าเมื่อกี้พี่กินหมดไปแล้ว
โอ้โหเป็นไง อร่อยเลย นี่ พี่เขาเอาเมนูไข่มาให้ ระวังฟัน พี่เขาเอาเมนูไข่มาให้เป็น ไข่ดาวกับออมเล็ตต่อมานี่ตามสเต็ปนะ
ค่ะ
โอ้อร่อยกันใหญ่
ก็มี
ได้เดี๋ยวเอามาให้เพิ่มนะครับ บรรยากาศ
สปาเกตตี้เหรอ มาก็คิดว่าดาไม่ทาน
สวยงาม
อ่ะ
ดาวหมดไปแล้วสปาเกตตี้ชุดแรก
วิ่งไปเอาเลย
นี่หนูมานั่งตรง
ครับ
นี่ตอนนี้ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศรอบโรงแรม เจอดอกไม้สวยสวยนี่
นี่ค่ะดอกไม้มันเป็นอย่างนี้
ดอก
นี
ดอกอะไรไม่รู้
่
สีแบบ ชอบอ่ะ สีชมพูหวานแหวว
แล้วก็มีสีขาวด้วยนะคะนี่
เรากำลังจะเดินไปที่ฮอตฟาร์มกัน
อ๋อ อันนี้เป็นต้นสีขาว
นี่ค่ะทุกคนต้นสีขาวก็จะเป็นดอกไม้อย่าง
เออต้นอะไร
โอ้ยสวยอ่ะ
นี้ นี่เลย
ต้นอะไรอ่ะมีขาวด้วยชมพูด้วยสวยดิ่
ใช อันนี้จะเป็นสีชมพูจะเป็นแบบส่วนใหญ่เขาจะปลูกเป็นต้นสนเนาะป่าเนาะ ตอนช่วงคริสต์มาสหรือปีใหม่น่าจะสวยมากๆเลยที่เนี่ย
ตอนแรกจัดไปเพราะว่า
อยากมา
เมื่อคืนไฟ โหเปิดสว่างสวยงาม
เรากำลังจะเดินไปที่คอกม้ากันนะคะ ที่นี่เขาจะปล่อยให้สัตว์เป็นอิสระ
หนูไม่อยาก
ป้าเราว่าเราดาไม่ต้องไปสวนสัตว์ที่อื่นแล้วแหละ
นู่นมา
โอ้
อยู่ในคอกอีก2ตัวนะ
เราไปดูใกล้ๆกันค่ะ สวัสดี สวัสดีจ้ามนุษย์ เรากินหญ้าอยู่เนอะ
เอาจะขึ้นฮอแล้วจะไปรอฮอแล้ว
โอ้ตัวมันสวยเชียว
เนื้อเต้นเนี่ยเหรอ
อืม ทำไมเนื้อมันเต้นนะ สวัสดี อีกสองตัวไม่ออกมาเหรอ
อีกสองตัวนั้น เปิดอยู่นะแต่ไม่ออกเห็นว่ายืนมอง
ยินหวังว่าทำอะไรอยู่
นู่นตัวสีขาวสวยเชียว ตัวสีขาว เขามีที่แบบ พัดกอล์ฟ
กิจกรรมพัดกอบ
แบบกิจกรรมเล็กๆก็คือกิจกรรมเริ่มตั้งแต่9 โมงเช้าจ้ะ อยากจะทำอะไรก็ติดต่อที่เคาน์เตอร์ได้เลยจ้ะ
ซึ่งทุกกิจกรรมฟรี
ใช่ฟรี
ฟ้ายังมี
ให้ระดาสี
ใช่อย่าง อาดาวเนี่ย
อะไร
หนูว่าหนูน่าจะเล่น
เอามาให้ปลาดู
ระดาอย่าโยนไปทางอื่นนะจ๊ะลูก
หนูจำจะไม่มี
ระดาไปอยู่ตรงแถวป๊าป๊าก่อนเลย
อันนี้คือเด็กที่ไม่เป็น
ดูคนนั้นดีกว่า โอ้ โอ้ตียังไงคะ เราขึ้นมาดูกันข้างบน โอ้ยไม่เห็นเลย แอบสมิธเลยค่ะ
คู่หัวใจ นี่รอดหัวใจอย่างเจ๊เขาบ้างไหม น่าจัวอะไรเนี่ย
ระวังหัวโผล่
ระวังหัว
มีแกะกี่ตัว
1 2 3 4 5
มีแกะ7 ตัว
มันน่ากลัวยังไงล่ะ
อ๋อหนูรู้แล้วมันน่ากลัวตรงปาก
เนี่ยมันน่ารักออก
เนี่ยม้าแกะตัวนี้เด็ดฟันเหมือนม้าเลย
อ๋อ
เขาทำไว้ออกแต่น่ารัก
อ๋อเขาทำปากไงปลานี่ไงปากอย่างนี้ไงนี่ไง
แลบลิ้นแบ้ เนี่ยแต่ไม่ได้น่ากลัวเลย
เรารู้แล้วรู้แล้ว คือกลัวตรงลิ้นมันแลบออกมา นี่มันดูตัวนี้
นี่
โห ตัวนี้ฟัน
ปันจอบ
ฟันเหย็นเหมือนมะลิเลยมาม่า
ปันจอบปันจอบ
ตอนนี้ดัดฟัน
และตัวนี้
ทาปากสวยเชียว
เดี๋ยวให้ออกมาพาไปดูเครื่องบิน ไป
เครื่องบินอันนี้เครื่องบินจริงเปล่า
นี่ แยกยิงออกมา
ม้า
เจ๊
ไหน
ทำแบบนี้
อ๋อหนูเลยกลัวเหรอ
<laughs>
อ๋อนี่ไงแล้วนี่มันขึ้นไปได้
ฮัลโหล
เอาไหมหมามาอุ้มขึ้นไป
ลงจากปู
เนี่ย
คือไปนั่งบนเบาะนะ
มันแล้วก็มันก็บินขึ้นไปเลยเอาป่ะ
ไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอา
นี่เครื่องบินจริงนะ เนี่ยใช่เขาต่อมือเนี่ย
นี่ สโนไวท์กับคนแคะเอ๊ะคนแคะทำไมไม่ครบ
มีกี่ตัวไหนนับสิแล้วดีมีกี่ตัวมีกี่คน
คนแคะมี4คน
หายไปไหน
3คน
3
นี่ไงยืนกันครบแล้วเนี่ยพวกเธอเป็นคนแคะแทน
อ๋อ
มารอบกองไฟกัน
นี่ฟ้าตัวนี้ทำเยอะ อีกตัวหนึ่งทำอย่างนี้
เราได้เห็นสโนไวท์ไหมคะสโนไวท์
อีกตัวหนึ่งก็ทำอย่างนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งม้วน
เอาแอปเปิลให้เอาไหม ไปเอาแอปเปิลป่ะ
ไปนอน
คนนั้นไปละคนนั้นไปนั่งชิงช้าละ
นั่งได้จริงๆนะ เอา
ป้า เดี๋ยวหนูดูกิจกรรมก่อน
จ้ะ
อยากดูคลิปนะ
ทางเดิน ต้นสนโอ้ ได้บรรยากาศที่ดีมาก
โรงแรมเขากว้างใหญ่ไพศาลมาก เขามีเป็นอะไรนะพูลวิลล่าอยู่ข้างบนด้วยนะ
ใช่ อันนี้สระว่ายน้ำกันชัดๆ
แต่ว่า ดูดีอยู่นะ
ไม่ได้ใหญ่แต่ก็
น่าเล่นน่าเล่น
โอเคอยู่
สะอาด
อ๋อ มันมีฝั่งนี้คือไม่ลึกเนี่ย
อืม
แล้วก็ลงทางลาดตรงนี้เป็นแบบลึกลงไปฝั่งนั้นเป็นลึก
เล่นด้วยก็เล่นแค่ตรงนี้
<laughs> นอนอาบแดดเหรอ ผ้าไม่เหมือนอาบแดด นี่กิจกรรมให้อาหารปลาแล้วก็ black swan น่ารักมาก
ปลาตัวเบลเลอร์เลย
หมดแล้วจ้า หมดไปแล้วหนึ่งขวด เอา
มาอยากให้มันอ่ะ
เจให้หง
หมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สนุกจนต้องไปเอามาเพิ่มนะ กับการให้อาหารสวอน
น้องกินแล้วน้องก็ยังเอาลงไป คั่วน้ำ
ใช่เขาต้องจุ่มน้ำ ฟังเสียงร้อง
อ่ะให้มาแล้ว
สวอนสวอนอันนี้ขอถ่ายรูปสวอนกิน
จะตกน้ำลูก
นี่เอามาเพิ่มอีกรอบแล้ว
เขาให้อาหารเป็นขวดๆแบบนี้มาเลยนะคะ จะเอากี่ขวดก็ได้ ฟรีไม่เสียตังค่ะ เด็กๆชอบ นี่เห็นป่ะ
อืมหนูหนู
เท่าไหร่ก็ไม่พอ
หนูหนูไม่พอสำหรับเด็ก
เอามา6 ขวดแล้ว และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
กอดกันกอดกัน กอดกันกอดกัน
โอ้ทำไมอะคะ
เด็กซน
โดนหงจิกที่แขนเพราะว่ากำลังให้อาหารอยู่
คือหงอะไม่ผิดหรอกคือน้องอะจะเอาแบบไปปัดอาหารลงจากพื้นลงไปข้างล่างแล้วจังหวะนั้นคือหงกำลังกินอาหารบนพื้นอยู่
แล้วเรา
แล้วคือดาเนี่ยวิ่งไปเพื่อจะปัดลงไป
ไหนลูก
ขอดูหน่อย
ไหนขอดูหน่อย
เออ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 
ช้ำเลยอะค่ะ
เออเออเออ
โอ้ไม่เป็นไรนะลูก เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับเด็กๆนะคะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะกับทริปของโรงแรม Swiss Valley Hip
บรรยากาศโดยรวมประทับใจมากเลย
เด็กโดนผมจิกนะคะ
<laughs> ยังจำได้อยู่โอเค แล้วก็ที่นี่บรรยากาศดีมากตอนเช้าเนี่ยคือเย็นเย็นสบายเลยแล้วก็วิวทิวทัศน์ก็ดีมากเลยจากในห้องพักแบบนี้เลย
มีหมอกขึ้นตอนเช้าค่ะ
ใช่ ก็
อืม
ห้องเราก็จะวิวสวยงามแบบประทับใจ ส
อุ้ยุ
ด
ยอด
โอเคโอกาสหน้าจะไปที่ไหนเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปในคลิปต่อๆไปนะ
ป้าฝนตก
ๆใช
ป้าฝนต่ก
ราคาลูกวันนี้ลาไปพร้อมฝนตกเลยบ๊ายบาย
บายบาย